สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้สงครามไทยเขมรเป็นยังไงครับ ก็รบกันอย่างยืดเยื้อนะครับ แล้วก็ทหารไทยตายไปก็ หลายสิบนายนะครับสิบกว่านายแล้ว แล้วก็มีผู้สูญเสียอีก ก่อนที่ จะ เป็นนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ตอนนั้นเป็นนายก อิง มีคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือ แล้วก็เป็นอินฟู เขาฉายาที่ผมตั้งให้เขาก็คือธนพร ม่อฮ่อมครับ ก่อนนั้นเขาพูดว่าอะไรบ้าง มาฟังกันครับ
หนึ่งซึ่งผมกล้าพูดเลยคือว่าถ้าอนุทินเป็นนายกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย อนุทินไม่มีเรื่องให้คุณเซนแบล็กเมย์แน่
อื
หรือจะเป็นลุงป้อมเป็นคุณจุรินทร์เป็นคุณพีรพันธ์ทุกคนน่ะไม่มี
ม ไม่มี อืม
นะครับแล้วเหตุการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นตราบใดที่รัฐบาลนี้ยังอยู่
ครับ
เราจะต้องเสียขาทหารอีกหลายร้อยขาที่พูดตรงเอ้าก็เขาไม่เกรงใจ
โอ้
มหาอำนาจเขาจะเกรงใจทำไมครับเพราะเขาก็เห็นตัวเลขโพลว่าคนไทยเราเนี่ยหมดความเชื่อถือรัฐบาลแล้ว
อืม
เมื่อรัฐบาลเราไม่น่าเชื่อถือกระทั่งคนไทยยังไม่เชื่อถือ
ครับ
จะไปหวังอะไรในการไปทุบโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ
มันเกี่ยวกันใช่ไหมอาจารย์
ใครเขาจะเกรงใจ
เรื่องของการเมืองเรื่องของรัฐบาลที่ยังอยู่กับเรื่องทหารที่เสียขา
เกี่ยวฮะ ถูกครับเกี่ยวครับเพราะนี่มันคือความน่าเชื่อถือไง
อ่า อืม
คือเราอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องนโยบายทางการเมือง
ครับ
เมื่อรัฐบาลเรามันไม่เป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยคนไทยยังไม่เชื่อนะ
อืม
คนไทยหมดความไว้วางใจไปตั้งนานแล้ว แล้วคุณคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์คุณคิดว่าฮุนเซนเขามีเหตุผลอะไรจะต้องมาเกรงใจ
ครับ
ไม่ต้องเกรงใจผมถึงบอกไงฮะว่ายืนยันอีกครั้งนะ ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่ต่อไปทหารไทยมีหวังตายหมดกองทัพ
อืม
ขาขาดหมดทุกคน
ครับ
เพราะมันไม่มีเหตุที่จะไปทำให้ฮุนเซนเขาต้องมาขอโทษนะเขาจะต้องมาเห็นเหตุว่าทำไมเขาต้องมาเจรจาทำไมเขาต้องมารักษาข้อตกลงในเมื่ออะไรครับผู้นำของเราถูกเขาแบล็กเมย์ได้ตลอดเวลา
ครับ อืม
<laughs> พอครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ เบาๆครับผมธนทร ม่อฮ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ยังออกมาจุยฉายมาเสนอหน้า ให้อะไรนะ สัมภาษณ์ออกรายการนู้นออกรายการนี้ตลอดนะครับ แล้วเป็นยังไง ธนพร เป็นไงมึงจะรับผิดชอบคำพูดมึงยังไง ถ้าเกิดนายก เป็นนายกอิงนะครับ ทหารจะตายทั้งกองทัพ มึงเอา ความคิดส้นตีนแบบนี้ที่ไหนมา มาพูดได้ยังไง ทหารไทยจะขาขาดอีก เป็นร้อยนาย และตอนนี้นายกอิงก็ไม่อยู่ละ และตอนนายกอิงอยู่ ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงขนาดนี้ และตอนนี้เป็นยังไง ผมจึงอยากจะบอกนะครับ ไอ้พวกนักวิชาการพวกนี้นะ คือ ไม่รู้นะว่ามันพูดอวยใครนะ แต่ที่รู้ๆมันเกลียดพรรคเพื่อไทย มันเกลียดตระกูลชิน นะ แต่ก็เห็นตอนหลังตอนนั้นยังไม่รู้แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันไปซุกปีกพรรคภูมิใจไทย แล้วอนาคตก็คงอยากจะได้ตำแหน่งจากพรรคภูมิใจไทยถ้านายกอนุทิน เขา เห็นดีด้วยเขาจะตอบแทนที่มันอุตส่าห์ออกมาด่า พรรคเพื่อไทยก็อาจจะให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรืออาจให้เป็นเลขารัฐมนตรีหรืออาจให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเพราะว่านายกอนุทินก็สามารถทำให้ ไอ้ธนพร ม่อฮ่อมเนี่ยนะได้ไปเรียนวปอแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าแล้วมึงจะรับผิดชอบคำพูดมึงอย่างไรและการวิพากษ์วิจารณ์การคาดคะเนผิดมาโดยตลอดนะ ไม่ได้ถูกนะผิดมาโดยตลอดจริงๆนี่นะครับนักวิชาการพวกนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับคือการวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกไปนะมันควรจะมีข้อมูลมันควรจะมี ประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์ต้องมีข้อมูลแล้วต้องมี ที่มาที่ไปอ่ะไม่ได้นึกจะพูดก็พูดแล้วอยู่อยู่ไปกล่าวหาเขาไปพูดเอามันเอามันปาก แล้วก็ไปดูถูกทหารเขาทหารไทย จะตายทั้งกองทัพ กองทัพพ่อมึงเหรอ กองทัพมีกี่แสนคน อย่าพูดสนุกปาก แล้วก็เอามาล้อเล่นทหารไทยจะขาขาดอีก เป็นร้อย มึงมีความสุขเหรอมึงสนุกเหรอ ที่มึงพูดแบบนี้ มึงพูดเพื่ออะไรวะ เอาความสูญเสีย ของทหารไทย มาเป็นเรื่องล้อเล่นมาเป็นเรื่องเพื่อที่ทำให้ ได้รับความนิยมเหรอ แล้วก็พิธีกร ก็ชอบเชิญ ไอ้คนกลุ่มนี้ไปเสมอๆคือในจอโทรทัศน์แหละครับมันไม่มีกี่คนหรอกครับมีประมาณไม่ถึงสิบคนละ หน้าแม่งเดิมๆหน้าแม่งช้ำๆแล้วก็พูดจาปราศัยก็แบบว่าก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้มีอะไรตรรกะก็ไม่ได้มีอะไร ก็พูดไปเรื่อยไง นะอันนี้ไม่ได้ว่าธนพรนะเดี๋ยวมึงก็จะไปแจ้งความจับกูอีกตอนนี้ ผมมีเจ็ดคดีแล้วผมจะเบาๆไว้ก่อน แต่ก็พร้อมพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะสู้นะก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น แต่ก็ทนายบอกก็ให้ระวัง ระวังนิดนึงเพราะว่า ทนายเหนื่อย <laughs> บอกอย่างนี้นะครับผม แล้วสรุปแล้วเป็นยังไง พอถึงณปัจจุบันนี้ณ ที่นายกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังแก้ไขปัญหาชายแดนไม่ได้เลย ที่ธนพรบอกว่า ถ้าเป็นคนพวกนี้ เป็นนายกอนุทินเป็นคุณจุรินทร์เป็นคุณพีรพันธ์ ฮุนเซนก็ไม่มีอะไรมาแบล็กเมย์ปรากฏว่าสมัยนายกอนุทินฮุนเซนก็แบล็กเมย์เหมือนกันเอารูปที่ถ่ายกับผู้ว่าเอารูปที่ไปร่วมงาน ไปงานสายมูไปงานเข้าพิธีที่เขมรออกมาแบล็กเมย์ นี่ก็เป็นสิ่งที่ มึงพูดผิดอีก พูดผิดอีกเรื่องหนึ่ง คืออย่าพูดเลยคือมึงไม่ได้เป็นโคตรเหง้าสักกลาดกับฮุนเซนหรอก มึงจะไม่มีสิทธิ์รู้หรอกว่าฮุนเซนเขาคิดอย่างไร นี่ก็ไม่ได้อวยฮุนเซนนะแต่ฮุนเซนเขาฉลาดกว่าธนพร ม่อฮ่อม ผมว่าเยอะและประสบการณ์เขาเยอะท่านเขาไม่เป็นผู้นำประเทศหรอก ไม่เป็นหรอก แล้วเขาก็ไม่ได้ยึดเขมรมาได้เป็นสิบสิบปีหรอก เขาเขาไม่ได้โง่นะ เขาเขาไม่ได้ควายนะ ธนพรอ่านเขาไม่ออกหรอก คนที่ฉลาดฉลาดคนที่เก่งๆอย่างนายกทักษิณ ก็ยังอ่านเขาไม่ออกเลย อย่าง นายกอนุทินก็ฉลาดกว่ามึงอ่ะธนพรก็ยังอ่านเขาไม่ออกเลย คือต้องระมัดระวังคำพูดนะแล้วปรากฏว่าพูดผิดแล้วณปัจจุบันนี้มึงออกมาขอโทษมึงออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรกับสิ่ง ที่มึงพูด ธนาธร ธนพรมอฮอม อ่ะ เอาว่าจะไปต่อเรื่องอื่นนะปรากฏว่า ทีมงานส่งข่าวมาให้ว่ามีต่อเพราะว่าตอนนี้ธนพร ม่อฮ่อมก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกแล้ว ว่า มาสัมภาษณ์ถึง ถึง ถึงพรรคประชาชน บอกว่า มีหลายคนจะไม่ไปต่อ แล้ว บอกว่าหนึ่งในนั้นคือคุณวิโรจน์สสวิโรจน์จะไม่ไปต่อกับพรรคประชาชน เออมันเก่งเว้ย มันรู้จริงแล้วถ้าเกิดสสวิโรจน์ไปต่อล่ะ มึงจะว่าไงธนาพรมหอม มึงจะออกมา บอกไงอะแล้วมันก็ยังบอกต่อว่า อนาคตพรรค ส้มจะผสมกับพรรคน้ำเงิน มึงตลกหรือเปล่าวะ ตลกหรือเปล่าวะ มึงไม่มีพูดถึงพรรคเพื่อไทยเลย มึงได้ยิน พรรคน้ำเงินเขาออกมาประกาศไหม ว่าถ้าเกิดพรรคประชาชน ได้สสอันดับหนึ่ง พรรคภูมิใจไทย จะไปร่วมด้วย ในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ถ้าพรรคประชาชน ไม่ได้สสอันดับหนึ่งพรรคภูมิใจไทยจะไม่ร่วม นะ ตอนนี้มีตัวแปรคือพรรคภูมิใจไทย ถ้าจะจับมือ กันจริงๆนะ ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย กูจะบอกมึงให้นะธนพรว่า เขาเลือกจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยมากกว่า มากกว่ามันมีตัวแปรเยอะแยะมันมีใต้ดินบนดินมันมีอะไรเยอะแยะที่ธนพร ม่อฮ่อมไม่รู้คือรู้ผิวเผินไงไม่รู้จริงไม่รู้ลึกไงไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดคุยอะไรกันไม่รู้ก็ได้แค่มโนไปอย่างเดียว มโนไปเรื่อย ตอนนี้ก็หันมาโจมตีพรรคประชาชนแล้วนะทั้งนั้นแต่ก่อนก็อวยนะแต่ก่อนก็แบกพรรคประชาชนนะตอนนี้เริ่มมาแบกพรรคภูมิใจไทยแล้วและไม่พูดถึงพรรคเพื่อไทยเลย ไม่พูดถึงเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้มึงฟังนะธนพรว่า พรรคเพื่อไทยจะไปอย่างไรต่อ ตั้งใจฟัง ธนพร นโยบายของพรรคเพื่อไทยออกมาแล้วนะธนพรนะภายใต้ การนำของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะก็มีคุณ ยศนันท์นะครับดรเชนประสานเสียงกับคุณสุริยะแล้วก็ประสานเสียงกับคุณจุลพันธ์นะครับไปในหนึ่งทิศทาง เดียวกันนะ การที่ ดรเชนออกมา เปิดตัวในครั้งนี้นะเตรียมการไว้ก่อน เตรียมการมานานแล้วนะ เตรียมการมาหลายเดือนแล้วนะธนพรคงไม่รู้หรอก แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาอย่างดี การเปิดตัวปุ๊บให้สัมภาษณ์ปั๊บ นู่นนี่นั่น เป็นระบบ แล้ว คุณสุริยะกับคุณจุลพันธ์ก็ ปล่อยให้ ดรเชนโดดเด่น นะ ในนโยบายของรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยในการหาเสียง ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ พรรคอื่นยังไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้นะ ก็จะใช้ แนวทางเทคโนโลยีเทคโนประชานิยม เพราะว่าดรเชนเป็น นักวิชาการ เป็น วิศวกรที่ รู้เรื่องการแพทย์ เป็นวิศวกรที่สอนที่มหาวิทยาลัย มหิดล นะ ก็จะใช้เทคโนโลยีใช้ความทันสมัย มาการจัดการนโยบายของรัฐบาลชุดหน้าถ้าเพื่อไทยได้เป็น รัฐบาลเป็นการปรับใหม่ ปรับโครงสร้างใหม่ ปรับ เรื่องราวต่างๆใหม่อย่างเป็นระบบทำเพื่ออนาคต จะมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาว จะเป็นแบบระบบเลย สิ่งที่ต้องทำสิ่งแรกที่เป็นนโยบายคือเรื่องหวยครับ หวย หวยพรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จมาครั้งหนึ่งแล้วสมัยนายกทักษิณ แต่ก็มีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้ มีประสบการณ์แล้ว ก็จะทำเป็นหวยเกษียณครับ คือคนนิยมเล่นหวยอยู่แล้ว ก็แทนที่ จะไปเล่นหวย เสียก็เสียไปเลย แต่นี่เล่นหวยยังไงที่ เงินยังอยู่ นี่คือหวยเกษียณนโยบายแรก นโยบายที่สองก็คือเรื่องรถไฟครับ รถไฟฟ้า จะต้องคุยปรับกันทุกระบบคือ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาททุกสาย อันนี้ก็ต้องไปแก้กฎหมาย ต้องไปนู่นนี่นั้นก็เตรียมการไว้ละ นะ แล้วอันที่สามก็คือแก้หนี้เพราะปัญหาหนี้ครัวเรือนมันเยอะมาก แก้หนี้ก็คือจะเป็นการ ผ่าตัดหนี้ ครั้งใหญ่นะครับ เป็นการบริหาร หนี้สิน ก็จะมีองค์กรมาองค์กรหนึ่งที่มาจัดการเอาหนี้เสียทั้งหมดนั้นไปบริหาร เพื่อให้ คนที่เป็นหนี้ ก็ได้ลุกขึ้นมากลับมาสู้อีก นี่เป็นนโยบายหลักๆนะ ที่พรรคเพื่อไทยจะทำ ภายใต้การนำของดอกเตอร์เชน การตอบ คำถามไม่ว่าจะไปตอบคำถาม กับสื่อมวลชนตอนที่เปิดตัวไม่ว่าจะมาตอบคำถามกับคุณสรยุทธ์ผมว่าสอบผ่านนะ สอบผ่าน แต่ก็อยากจะฝากนะครับฝากผู้กำกับฝาก ผู้ดูแล ดอกเตอร์เชนนะว่า พยายามใช้คำพูดแบบบ้านๆหน่อย นะตอนนี้ก็แกก็พยายามจะบ้านๆนะแต่ต้องให้บ้านไปอีก ให้เข้าใจง่ายไปอีกศัพท์แสงภาษาอังกฤษ อย่าพูดถ้าพูดก็แปลด้วยถ้าเผลอพูดนะเอาให้มันบ้านๆ เอาแบบนายกอิงนี่แหละ จะดีที่สุดนะ แล้วเป็นไงธนพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ดอกเตอร์เชนหรือยังล่ะออกมาสิออกมาหน่อยครับผม คือ ผมฟังแล้วผมมัน มันจะแสลงหูอ่ะ คือฟัง แต่ก่อน กลางๆแล้วก็ปัจจุบันอนาคตไม่ได้ไปถึงไหนเลยธนพรแต่ก็ยังได้รับ เชิญ เฉพาะพวกช่อง ช่องที่มันไม่ค่อยชอบตระกูลชินอ่ะ เอาไปออกรายการเรื่อยๆเลย <laughs> ออกรายการเออ ก็ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันหาวิทยากรแบบที่มีความรู้ความสามารถเก่งๆไม่มีเลยแต่จริงๆแล้วคนเก่งๆนะครูบาอาจารย์ที่เก่งๆนะและพวก คนที่ทำงานการเมืองเก่งๆเขาก็ไม่มีเวลาไปให้สัมภาษณ์หรอกครับ เพราะการให้สัมภาษณ์มันเสียเวลาได้ตังค์ก็ไม่ได้มากนะ นิดๆหน่อยๆนะได้ค่าน้ำมันรถได้อะไรไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะแต่มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำไง ไม่มีอย่างผมนี่ผมไม่ไปแน่นอนได้ทีสามพันห้าพันเนี่ยไม่ไปหรอก ไปทำไมว่าเวลามาทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม เดี๋ยวถามนิดนึงพวกนักวิพากษ์วิจารณ์การเมืองนะครับ หลายคนนะครับ ก็ดีวันดีคืนขึ้นนะครับ ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์นานขึ้นก็เริ่มรู้นะครับ แล้วก็เริ่มจับประเด็นถูก แล้วก็รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด คือ ถ้าเกิด คนที่มีคุณภาพนะ ผมยกตัวอย่าง เทพไทยอะ เทพไทย แต่ก่อนนะผมก็ไม่ชอบนะ แต่พอมาถึงตอนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์ เป็นหลักนะ ฟังแล้วเราก็ได้ความรู้นะ ในแง่มุมของเขาเขาคิดกับพรรคเพื่อไทยอย่างไรเขาคิดกับพรรคประชาชนอย่างไรเขาคิดกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างไรเขาคิดกับพรรคภูมิใจไทยอย่างไรอะไรทำนองนี้ คือความเห็นมันต่างได้ไงแต่มันต้องออกมาจาก จาก ความที่ ไม่ ไม่อวยใครจนออกนอกหน้าไง อันนี้ยกตัวอย่างคนหนึ่งนะแล้วก็พัฒนามาตลอด ถ้าไปเทียบกับธนพรคนละเรื่องเลย คือห่างห่างชั้นกันมากเลยเทพไทยกับธนพรนะทั้งที่เทพไทยเขาไม่ได้ชอบ พรรคเพื่อไทยนะแล้วเขาก็อยู่ตรงข้ามตระกูลชินมาโดยตลอดอยู่แล้ว นะนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับผมคราวนี้มาถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะและเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ในซีเกมแต่งานนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับ รัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับ คนจัดนะมันเกี่ยวกับ เด็ก เด็กคนหนึ่งซึ่ง ไม่รู้ว่าโตมายังไงนะ คือ โกงอะโกงโตเกียว ชื่อโตเกียว โตเกียวนี่ ก็ในซีเกมเนี่ยเขามีการแข่ง แข่ง เกม e-sport หลายคนไม่รู้เกมนี้เป็นอะไรก็เกมนี้ก็เป็นเกมใน เป็นเล่นเกมอะเกมเล่นเกม เล่นเกมแข่งกันละเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วตอนนี้มันบรรจุไปเป็นกีฬาละในซีเกมและในเอเชียนเกมก็มีแต่ยังไม่ถึงโอลิมปิก และการแข่งกันก็คือเป็นทีมมีทั้งทีมชายทีมหญิงแข่งกันประเทศมีอยู่สี่ประเทศเอง ที่เล่นนะในอาเซียนในซีเกมนี่นะก็มี มีไทยนะมีเวียดนาม มีลาวแล้วก็มีติมอร์มีสี่ประเทศเองที่ส่งมาโอกาส ได้เหรียญทอง สูงนะสี่ประเทศเนี่ยมันต้องได้สามเหรียญ ทองเงิน ทองแดงอ่ะ มันได้อยู่แล้วมันแพ้แค่ทีมเดียว สามประเทศ ปรากฏว่ามีการโกงเงินเกิดขึ้น หลายคนลองนึกนึกไม่ออกว่าโกงได้ไงวะโกงคือโทรศัพท์นี่เป็นโทรศัพท์ของกลางนะเอามาให้ นักกีฬาก่อนสามสิบนาทีเพื่อที่จะโหลดโปรแกรมโหลดอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็เล่นเกมกัน แต่ ไอ้น้องโตเกียวเนี่ยมันมีพิรุธ มีพิรุธพยายามจะ โหลดโปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรมรีโมท โปรแกรมรีโมทคือ เมื่อโหลดเอาเหมือนกับเอาง่ายๆสแกมเมอร์ เวลาสแกมเมอร์มันโทรมาหาเรา หรือมันได้อะไรของเราไปปุ๊บ โทรศัพท์เราจะ เราจะใช้อะไรไม่ได้เลยสแกมเมอร์มันจะกดเอาเงินออกเอาอะไรออกได้หมดเลย อันนี้คล้ายๆกันถ้าเกิดว่าโหลดโปรแกรมนี้เสร็จปุ๊บ ไอ้ไอ้คนที่อยู่ข้างนอกมันก็จะมาเล่นแทนโตเกียว เรื่องของเรื่องมีเท่านี้แหละครับแต่โตเกียวก็บอกว่าไม่ได้โกง มันเป็น panic ไอ้นี่แบบ ก็หน้าด้านๆนะ หน้าด้านๆโกงเขาหน้าด้านๆไม่ได้เฉพาะเสียชื่อเฉพาะ ตัวเองนะ เสียชื่อไปทั้งประเทศเลย คือแค่คิดก็ผิดแล้วอ่ะ งานนี้นะต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องมาลงโทษให้หมด ต้องเล่นทางกฎหมายเล่นทางอาญาด้วยต้องติดคุกติดตารางไปเลย ส่วนโค้ชนี่นะ โค้ชต้องลาออก ลาออกไปเลยทำยังไงปล่อยให้นักกีฬาโกง ทั้งทั้งที่มันเห็นพิรุธอยู่อ่ะ ปล่อยได้ไงแล้วปล่อยให้ไปแข่งขัน ตั้งแต่ครั้งแรกครั้งแรกยังไม่ได้โกงนะครั้งแรกแบบธรรมดารอบพบกันหมด ไอ้โตเกียวนี่ก็เล่นไม่ดีเล่นผิดฟอร์ม พอมารอบ ตัดเชือกที่แข่งกับเวียดนามคือถ้าชนะปุ๊บก็ได้เหรียญเงินแน่นอน ก็แข่งแข่งไปเซตหนึ่งพอแข่งเซตหนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็มีปัญหา กรรมการเขาจับได้โชคดีนะที่เป็นกรรมการคนไทย จับได้ ก็ได้เล่นเซตเดียว แล้วพอเซตที่สองก็เอา ตัวสำรองมาพอตัวสำรองมาก็จบกระบวนท่าแพ้ไป สามศูนย์ คือใครชนะสามเซตก็ถือว่าชนะแพ้ไป ไทยก็จริงๆก็ไม่ได้ตกรอบหรอกนะก็ถ้าถ้ายังอยู่ก็ไปชิงไปชิงเหรียญทองแดงได้ ใช่ปะแต่ไทยก็ถอนตัวออกมาเลยก็ไม่ได้แข่งแสดงรับความรับผิดชอบ นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น ก็มันต้องทบทวนกันหมดเลยนะแต่ไอ้นายกสมาคมก็คงคงไม่ต้องอะนะ เอาแค่โค้ชเนี่ย แล้วก็เพื่อน ทีมก็รู้ล่วงหน้านะว่ามันมีเหตุไม่ชอบมาพากล แต่ก็ยังไม่ตัดไฟแต่ต้นลมแสดงว่านักกีฬาไม่มีเลย ตัวสำรองนี่ไม่เก่ง ไม่เก่งเลย จริงแล้วการที่โตเกียวเนี่ยได้เป็นยืนหนึ่งเลยนะเว้ยเป็นมือหนึ่งเลยนะเว้ยที่ผ่านมาเนี่ยโกงมาตลอดหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นด้วยฝีมือ ตอนนี้ก็จบจบไปแล้วหลายคนก็บอกว่า อย่าไปซ้ำเติมเลยมันเด็กมันไม่รู้เรื่องโอ้โหไอ้คนคนนี้เนี่ย ถ้าโตขึ้น ยิ่งน่าอันตรายใหญ่ ขนาดเป็นเด็กเลย ยังทำทุกวิถีทางเพื่อโกงเขาเพื่ออยากได้ เหรียญทองเพื่ออยากได้ชื่อเสียงเพื่ออยากได้เงินทอง ต้องจัดการพ่อแม่ด้วยนะ พ่อแม่ด้วย ก็เลยอธิบายสั้นๆเข้าๆให้ฟังกันเพราะว่าคนฟังคลิปผมก็จะได้มีความรู้เพราะว่าเขาบางคนเขาไม่ชอบฟังเรื่องราวเหล่านี้ นะครับผม สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากไปถึงโสพลสารัมนะครับแล้วก็แสวงบุญมี โสพลก็เป็นรองนายกนะแสวงบุญมีก็เป็นเลขากกต ที่บอกว่าสงครามจะยืดเยื้อจะไม่มีการเลือกตั้งนะ แต่ปรากฏว่า แสวงคนเดียว มันไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับเป็นแค่เลขา แต่กกตเขามีประธาน เขามีกรรมการ เขาก็ลงมติไว้แล้วจากการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เรียบร้อยไปละก็เตรียม การเตรียมรับสมัครเตรียมอะไรโรดแมพมี มาเรียบร้อยแล้วครับก็สรุปว่า สิ่งที่ โสพลสลัมกับสิ่งที่แสวงบุญมีพูด ก็ไม่ ไม่มีใครเขาฟัง <laughs> ไม่มีใครเขาเชื่อ นะครับผมและสิ่งที่อาจารย์บวรศักดิ์พูดก็ไม่มีใครเขาเชื่อเหมือนกันที่ว่า ยุบสภาได้ ถ้าเกิดว่า ประธาน สภายังไม่ได้ใส่ไปในวาระการประชุมปรากฏว่า โดยเฉพาะนายกอนุทินโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเขาก็ไม่เชื่ออาจารย์บวรศักดิ์เขาเลยชิงยุบสภาซะก่อน คือตอนนี้ผมก็จะบอกว่าคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่ เราคิดว่าคำพูดจะศักดิ์สิทธิ์คำพูดจะเชื่อถือได้แต่เดี๋ยวนี้มันเพี้ยน มันอะไรกันไปหมดแล้ว มันเชื่อถือกันไม่ได้เลย นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ในแง่มุมของผมย้ำนะครับในแง่มุมของผมครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ก็จะไปฟังศาลตัดสิน คำฟังคำพิพากษาสองคดีครับ คดีแรกก็คือ หมอวรงค์เดชกิจวิกรม คดีที่สองก็คือสมชายแสวงการ สองคดีในวันเดียวกัน เดี๋ยวก็จะรู้ครับว่าหมู่หรือจ่าก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้ ตื่นเต้นอะไรนะครับผมก็แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะนะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ ขายของกัน รักผมชอบผมเชียร์ผมก็ช่วยซื้อของกันด้วยนะครับผม ผมมีกล่องของขวัญครับ กล่องของขวัญนี้ข้างในก็จะมีผลิตภัณฑ์ของผมเองนี่ครับก็คือกล้วยตาก กล้วยอบเนยกล้วยเบรกแตกแล้วก็กล้วยกวนนะครับอยู่ในกล่องของขวัญ แล้วก็แถมหนังสือบังมัดคลองตัน หนึ่งเล่มแล้วก็แถมพระนางพญาพญานางพญาสยามหนึ่งหนึ่งองค์ นะครับของแถมมูลค่าห้าร้อยแปดสิบบาทแต่ขายทั้งหมดเลยสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติโกโหติกาพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือน้องๆได้หมดเลยนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาท ครับผม น้ำหอมครับน้ำหอมราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทเช่นกัน กลิ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผ่านการเทสมาแล้วจากนางแบบดาราแล้วก็ เด็กๆด้วยวัยรุ่นเด็กๆด้วยก็โอเคกันทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็ติดทนนาน แปดถึงสิบ ชั่วโมง ด้วยกัน แล้วก็มีหมวกครับ หมวก หมวกกิจโพสต์ Channel นะครับนี่ปักกิจโพสต์ Channel นะเป็นหมวกเกรดพรีเมียมครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ช่วยซื้อกันด้วยนะครับผม สำหรับโครงการฝึกอบรมเดือน มกราคมนะครับก็มีสี่โครงการด้วยกัน โครงการแรกอบรมการยิงปืน ขั้นพื้นฐานครับโครงการที่สอง อบรม การพูดครับการพูดอย่างทรงพลังโครงการที่สาม อบรม นักข่าวครับหลักสูตรนักข่าวโครงการที่สี่ อบรมการแต่งหน้า แต่งหน้าพื้นฐานสี่อบรมนะครับรายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติม กันได้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย แล้วก็เพจกิจโพสต์ Channel เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี